ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้ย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 เกิดการตก ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมรายการชิโมโต้แล้วนะครับ ก็วันนี้ จะมารีวิวตัวอีกเช่นเคยนะครับผมก็ สำหรับ วันนี้มีการอัปเดตเล็กน้อยนะครับ มันมีการแจกของนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ผมรับไปแล้วนะครับ ก็ประมาณ200เงินในเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่ามาพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับ ก็จะมาเล่นตัวที่ชื่อว่า ไทเกียว คิดถึงข้าวเกรียบปะถุย มันคนละเกี้ยวละ มันเกี่ยวกับเกี้ยวมันเกี่ยวยังไง สำหรับพี่แกเขานะครับ ก็ หรือเรียกชื่อหนึ่งใน skin ของเขาเรียกชื่อว่ารบแห่งรุ่งอรุณนะครับ ชื่อซับเฟียวเชียวเฟียวฟอกกระดิ่งแมวนะครับ สำหรับตัวนี้ จะเน้นไปที่ พลังป้องกันนะครับ อยู่ในระดับสูงมากครับ แล้วก็พลังโจมตีอยู่นะครับ ปานกลาง มันไม่เรียกว่ากลางหรอก มันเรียกว่าไม่แบบตีเบามากอะ่ะ แล้วมีอีกอันนึงคือ ผลจาก ทักษะนะครับ อยู่ในระดับปานกลางก็เลยจาก ปานกลางเล็กน้อยนะครับ ความยากอยู่ระดับเล่นง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้มี2 skin นะครับผม มี2 skin นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นแค่ skin ธรรมดานะครับ เพราะว่าจะมาดูว่า มี skin กับไม่มี skin อะมันต่างกันยังไงครับ ว่ามันแบบ ถ้ามันแบบ มันจะเท่เฟี้ยวขนาดไหนครับสำหรับ skin อีก skin หนึ่งของเขานะครับ ก็เป็นอัศวินดำนะครับ ชื่อสเฟียวเงาะกระดิ่งแมวทีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ สำหรับต้องพูดก่อนว่า skin นี้ได้ยังไง ครับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ทำการเปิดกล่องนะครับ กล่องบนที่เขียนว่าเหรียญสมบัตินี่เอาไว้ทำ สมมติต้องรอเวลาอ่านเช่นเนี่ยผมเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี้ต้องรออีก3ชั่วโมงอีก1นาทีนะครับ เมื่อรอเสร็จปุ๊บมันจะมีขีดเหมือนขีดเส้นนะครับคล้ายๆแบบเป็นหลอดนะครับ โดยการทำให้เราสะสมเหรียญนะครับเหรียญเพื่อเปิดกล่องเหรียญอะไรหรอครับ ก็เป็นเหรียญ เนี่ยที่เราเล่นกันหมดเนี่ยพวกเนี้ยเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเหรียญ MVP อย่างเงี้ยเอามาทำเป็นแต้มได้สมมติว่าสมมติเฉยๆนะเหรียญเงินได้3แต้มมีทั้งหมดเราต้องได้ทั้งหมด10แต้มถึงเราจะเปิดกล่องได้โดยในนั้นมีสิทธิ์มันมีอยู่แล้ว มันมี ทำให้เราได้พวกติ๊กซอนะครับ ก่อนจะพูดไปถึงติ๊กซอนะครับ ส่วนหีบสมบัติฟรีข้างล่างนะครับ ต้องรอเวลาในการเปิดนะครับ รอเวลาเฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรรอเวลาเฉยๆนะครับ แล้วทำการเปิดหีบ มีสิทธิ์มีโอกาสแค่มีโอกาสนะมีโอกาสได้พวก ติ๊กซออย่างนี้นะครับ พวกติ๊กซอทำอะไรได้นะครับ เนี่ย อันเนี้ยผมมีอยู่สองอันเป็นพวก ชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งแลกได้อะไรนะครับ ก็แลกตามนี้นะครับ ผมแลกติ๊กซอไป65อันได้ไทเกียวมานะครับ อัศวินดำ แต่ผมยังไม่แลกบาร์มอนเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ skin ก็ขยันเล่นขยันเล่นแล้วจะได้นี่ครับ ผมก็เก็บรอบาร์มอน อาจจะมี skin อื่นในอนาคตนะครับ ผมว่ามีแน่นอนครับ skin เอาไว้ได้ในอนาคตนะครับสำหรับใครที่เก็บไว้นานๆนะครับ ก็ อาจจะแลก skin หรือไม่อาจไม่ผมไม่รู้นะว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ มันก็คือการเดาของผมนี่เองครับ การเดาโง่ๆของผมเนี่ยครับ ก็อย่ามัวเสียเวลานะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับผม แล้วกลับมากันต่อนะครับ โหจะใจร้ายไปไหนเนี่ย ไม่มีใครมากับน้องไทเกี้ยวสุด love เลยเนาะ อ่ะ มา อุ้ยเจอมีอาด้วยเรา skill แรกเป็นการตวัดดาบปึ๊บ ไปค่อนข้างแบบไกลนะครับ ยิงอยู่นั่นแหละรำคาญเว้ย เออรำไรอยู่นั่นแหละยิงอยู่นั่นแหละ รำคาญเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วเพื่อน โอ้เพื่อนใจเย็นดีโหรีบตีจังเลยนะ พี่มีน้อง ER เขาใจร้อนนะครับไปรุ่นใจร้อนนะครับ ไม่ค่อยดีเลยนะ อ้าวมีอาไปไหนแล้วล่ะเอาไงของมัน เอ้ยรำคาญโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีเลย สงสัยมันจะรู้ skill นะครับ โอ้ย ใจเย็นสิลูกพี่ แม่รีบร้อนไปไหน นี่เฮส นี่เป็นไง เอาดิ เอาดิ ทำอะไร สายแทงของเราก็ได้ <laughs> damage ไปค่อนข้างเยอะนะแต่เรา skill 2ลืมอธิบาย skill 2เป็นการพุ่งเข้าใส่ผู้ต่อสู้ โดยดันผู้ต่อสู้ไปทางระยะ ที่กำหนดนะผม ผมต้องพยายามคุมเลนบนไว้ก่อน ทำไมอยู่ดูไอ้นี่มันหลายเลนจังนะไอ้ มันไปแย่งเลนชาวบ้านเขาอีก ไอ้ จุนจ้ามันไปแย่งเลนชาวบ้านเขาอีกนะ โว้ย รำคาญโว้ยรำคาญโว้ย ฟื้นมานาแป๊บ ไหนนั่นมันใส่นี่ไว้เปล่าโอ้ยเน็ตตอนนี้ค่อนข้างช้านะครับไม่ได้ใส่ไว้โอเคค่อนข้างโอเคหน่อย โอ้ยเน็ตอาจจะค้างไปบ้างนะครับผมเพราะว่า ผมยังแหลกเลยนะครับผมยังรู้ตัวว่าแหลกเลยครับ ตอนนี้พยายามรักษาระยะไว้ก่อนเพราะว่าผมจัดการไม่ค่อยไหวนะครับ ผมจะทิ้งแกไปก่อนนะนี่อ๋อ จะไหวหรือเปล่าอ่ะคิดว่ามันจะไหวหรือเปล่าอ่ะ ฝาก เปลี่ยนที่ไหม ไทเกียวค่ะ โดนไทเกียวค่ะมันรู้สึกอนาถไงไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นสายแท้งไงที่อัด ถึงจะอัดค่อนข้างเร็วก็เถอะแต่ว่า skill มันเบาไง สำหรับที่ดับแรกๆอ่ะถ้าใครโดนตัวนี้ฆ่ามันถือว่าอนาถจริงๆนะแต่ไม่ได้ด่าอะไรนะ มันก็แล้วแต่นะ แต่ค่อนข้างหายากนะไอตัวนี้เกิดอ่ะ ไทเกียวอ่ะเนาะ <laughs> เรียอะไรร้าช็อตครับผม11 EA ครับ ผมจะรีบทำการดันป้อมให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อ เนี่ยเบา รีบดันป้อมรีบดันป้อมเร็ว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  มันจะขึ้นมาข้างบนไง เคลียร์เรียบร้อยนะอีก นะครับผม มา ต่อไปช่วยบาร์มอน อ้าวไม่ใช่บาร์มอนบูโน่นี่ หว่า เดี๋ยวผมจะรอบสังหารนาหน้านะครับ พุ่งเข้าไปม็อบ เรียบร้อยนะครับ อ๋อลืมอธิบายอันติ โอ้โหเราก็เลยเราเล่นเพลินไงตัวนี้มันเล่นเพลินดีอ่ะ ตัวนี้มันต้องเป็นฝ่ายลุกไม่ใช่ฝ่ายรับนะมันเป็นฝ่ายแทงอะถุยเป็นคนละแทงนะ สำหรับอันติตัวนี้ คน ฝ่ายของข้ามที่อยู่รอบข้างตัวนี้จะถูกดึงมานะครับ โอ้ยงานเข้าแล้วไง ทำร้าย ตายครับ ผมนี่แหละตายครับผม <laughs> ผมนี่แหละตายเฮ้ยอีกนิดเดียวยุนเจ้าบาร์มอนไม่น่ารอดแล้วเมื่อกี้บาร์มอนน่ะตามถึงนะ เปิดอันติทีเดียวปึ๊ดไปเลย มันรอด โอ้ยบาร์มอนยังอุตส่าห์กลับมาสุดยอดมากครับ ไอตัวที่ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อใส่ถูกแล้ว กลับมาต่อนะครับผม มา ตัวนี้ต้องอยู่พยายามอยู่หน้า ให้ตัวอื่นมันเปิดให้ได้ ตัวนี้มันทำตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งไงมันทำให้คนอื่นฝ่ายเราเปิดไง เราไอตัวนี้สำหรับตัวนี้มันต้องให้แบบอะไรนะเปิดเป็นคนเปิดประเด็นไง ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเปิดประเด็นอย่าลากคิวเข้ามาทำตีอะไรอ่ะ จับทีเดียวทุ่มตายนะเพื่อน รู้สึกว่า อ้าวเฮ้ยอะไร ผมกดผิด โอ้โหบูโน่เอ้ย เนี่ยพยายามรับ damage ไปครับ รับ damage ไปนะครับโอ้โหเรียงกันตายนะครับ ฝั่งเรามันไม่ค่อย gank กันไง มันคือแบบมันไม่ gank อ่ะ ตอนนี้จะดับอนาดีแล้วนะครับประมาณ ฝั่งเราค่า6ฝั่งมันค่า14นะครับ ค่อนข้างแบบ โอ้บาร์มอนบาร์มอนมันเขาเทพมากครับเขาพุ่งเข้ามาโอ้โหแล้วก็ตายครับ บาร์มอนก็ตายเองอ่ะดันโง่เองอ่ะ เอาไปเด้อ เราเป็นหมู่เราไม่กลัว แต่เราเดี่ยวเรากลัวนะครับ จำคำนี้ไว้ให้ดี เซเบอร์ไปจัดการบูโน่ ผมจะเริ่มดันเลนกลางนะครับ ผมว่าช่วยบูโน่ไม่ทันหรอก บูโน่มันอยากไปเดี่ยวไง คือมันไปไกลไงมันไปไกลเพื่อนมัน เอ้ยยังอ๋อน่าจะเป็น ulti ของบูโน่นะครับ ว้าวใช่ไหมว้าวใช่ไหมว้าวใช่ไหม โทษเพื่อนข้าไม่อยาก โทษเพื่อนโอ้โห เอาจริงนะไม่กล้าสู้อ่ะ โอ้ยเอาไงดี เอาไงฟะเอาเด้เฮ้ย อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้เปิด ulti ไม่ทันซะด้วย เกือบอีกเสี้ยวเดียว แต่เราก็เริ่มไล่เลี่ยทันนะครับตอนนี้ฝั่งที่มันเกิดก็มีแค่ ฮะไทเกี้ยวของมันเกิดโอ้โหสุดยอดมันไม่เชิงเกิดนะเงินมันเยอะไงเงินเยอะมันเยอะกว่าคนอื่นไง ผมก็เลยเรียกว่าเกิด ตอนนี้เน็ตเริ่มเหลืองแล้วนะครับ โอ้โหตีป้อมข้างในแล้วนะครับ ไม่น่ารอดมีอาไม่น่ารอดนะครับ นั่นไง ผมไม่น่าขึ้นไปเลย จะไม่อยากสู้อ่ะดูดิ เพื่อนเอาไงอ่ะเปิดประเด็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ เพื่อนเฮ้ยเปิดประเด็นเฮ้ย เฮ้ย ไม่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ค่าเรียบตายหมู่นะผม ค่าเรียบตายหมู่ ฝั่งเราโดนค่าเรียบไปหมดแล้ว โอ้พี่แกเขาดันเลนกลางนะครับเอาไงครับบูโน่จะทำเช่นไรครับ มีตัวถ่วงเอ๊ะมีตัวดึงอย่างมีเอ๊ะอย่างนาน่านะครับผม วิ่งจูดหางจุดโตดไปแล้วนะครับ มันน่าจะซ่อนอยู่ในป่าหรืออะไรเนี่ยแหละ ไทเกี้ยวอะเกิดเอาจริงๆนะ ค่อนข้างเห็นเกิดยากเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ฟาร์มป่าไง คีปแทบจะไม่ได้ฆ่าเพราะว่าตัวนี้มันเบาอยู่แล้วอะ skill มันเบาอยู่แล้วไง มันไม่มีโอกาสได้เกิดหรอก ค่อนข้างหายากอะเอาจริงๆอะ เหมือนเป็นบุญอะไรเงี้ย คิดว่าตามทันก็มาตามมาเซ่ โอ้โหจังหวะนี้มันต้องชาร์จกัน เอาเด้หึ โอ้โห แรงแรงค่อนข้างถึงขั้นแรง โอ้ยเจ็บ เอาไงครับ ศึกโอ้โหเกือบตายครับ มีอายังอุตส่าห์ฆ่าได้นะครับ เหลือเซเบอร์เซเบอร์น่าจะฆ่าได้หรือไม่เซเบอร์จะฆ่าได้หรือไม่โอ้โหไม่ขึ้นเลยครับจังหวะนี้น่าจะแพ้เซเบอร์เซเบอร์น่าจะแพ้นะครับผมโอ้โหตอนนี้บามันเข้ามาเผื่อครับ สองคนนั้นทำอะไรอยู่เขากำลังนั่งฟาร์ม creep กับฟาร์มป่าอยู่นะครับ ฝั่งนั้นรู้สึกว่า เซเบอร์กับบาร์มอนค่อนข้างเกิดนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะไม่เห็นไหมเงินอยู่5,000เพราะว่าถึงผมจะฆ่าไปได้ขนาดไหนแต่ว่าตัวเนี้ยเกิดแล้วไม่แบบ สู้อาจจะสู้พวกมีอาไรล่าอย่างนี้ไม่ได้อะพวกที่แบบ เล่นดีๆอะ ผมค่อนข้างสู้ไม่ได้ไง เข้าไป ค่อนข้างแบบจุกเลยอ่ะ ศึกระหว่างตายครับ ยังไม่ทันศึกระหว่างอะไรเลยครับ มีอาจจะสู้ได้หรือไม่บาร์มอนมาแล้วครับบาร์มอนเหลือเลือดครึ่งนึงนะครับ จะสู้ได้หรือไม่โดน3รุมก็ไม่น่ารอดแล้วนะครับ มีอามันจะโดดเด่นตรงที่ skill แรกไงมันยิงหมู่ไงถึงไอ้พวกแทงจะมาใกล้แต่ว่ายังไงก็ยิงโดนพวก AD อยู่ดีมันโอกาสสูงไงพุ่งจบตายครับ เลือดแค่กระติ๋วนึงครับเราเป็น AD ซะด้วย แต่อันนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเพราะถูกดันป้อมไปเยอะมากเลยนะครับ ไล่มันไปก่อนสำหรับ skill หนึ่งมันค่อนข้างไกลไง เนี่ยเบา โอ้ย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 ไม่เบาละ อะไรนักหนา เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นพวกใจเย็นพวก เฮ้ยอย่าพยายามไปบวกเฮ้ยรู้สึกว่าเห็นอะไรอยู่แถวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเซเบอร์มันอยู่แถวนี้นะครับ อุ้ยมันเห็น มันเห็น มันเห็นมันเห็น อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมบิน เอ้ยฆ่าได้ครับอีกหนึ่งครับหนึ่งศพหรือไม่จะฆ่าอีกหนึ่ง ฆ่าอีกหนึ่งศพบาร์มอดเหลือตัวเดียวนะครับบาร์มอดเหลือเลือดประมาณเกิดน้อยกว่าครึ่งแล้วนะครับ ไม่น้อยกว่าครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ศึกระหว่างบูโน่กับ ไทเกียวนะครับเตะว่าวนะครับสำหรับบูโน่นะครับเสียดายแต่ตอนนี้ เพื่อนมาแกงนะครับไล่ไทเกียวนะครับเจอมีอานะครับตอนนี้มีอาโอ้โหตายอย่างศพไม่สวยนะครับผม นี่กูเป็นนักพากย์หรือนักเล่นไหน รู้สึกได้ว่าจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยว channel นี้จะเป็นกลายเป็นนักพากย์ไปซะละ ตอนนี้เน็ตเต็มแล้วครับเน็ตเต็มแล้ว ทำไม ตอนนี้ต้องพยายามให้ AD เกิดอ่ะ เห็นไหมตีช้าสังเกตได้ว่าพีตีช้ามาก มันตีเร็วแต่ว่าแบบมันไม่ได้ช้าอย่างนั้นนะมันช้าแบบ อัดไม่ได้อะ ผมจะไล่มันไปก่อน เพื่อความสบายใจ ดูดิมันดันถูกดันเยอะมาก มันน่าจะลงมาหาผมนะครับผมไปเรียบหนีด้วย เฮ้ยก็ผิด กด skill ผิดโอ้โหเสียใจ เฟิร์นให้พีแป๊บ ว่าไงเพื่อน จะบวกไหมหรือไม่ทำไมพี่แกเขายืนเฉยจริงๆ สงสัยพี่แกเขานั่งสมาธิสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ <laughs> ผมต้องดูพยายามดูรอบๆเพราะว่า ผมว่ามันอยู่แถวนี้ครับ เซเบอร์อีกหนึ่งครับ แต่การตัวที่เปราะบางที่สุดย่อมมีโอกาสชนะสูงที่สุดนะครับ พ่อสอนไว้อย่างนั้นนะครับผม <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะสามารถ ไออโรกาศมันจะชนะหรือเปล่าแต่ผมมาช่วยก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้เพื่อน เยี่ยม ข้ารู้สึกเห็นเซเบอร์แถวนี้นะ รู้สึกเซเบอร์ใกล้มานะครับ อันนึกว่ามันจะมามันไม่มาด้วย เฮ้ยพวกทำรอย อุ้ยบูโน่โหจังเลย เฮ้ยตอนนี้เกมจะพลิกหรือไม่นะครับตอนนี้เกมจะพลิกหรือไม่นะครับเพราะว่าบูโน่เกิดนะครับ ผมไปช่วยละ เนี่ยโหดมากเลยอ่ะ เอ้ยรัด มันคือการัดจิตวิญญาณในการัดนะครับผม เมื่อเจอตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับให้พยายามใช้อันติทุ่มเทให้มากที่สุดนะครับ แบบน่าเกลียดมากอ่ะมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากบอกเลย แทงกันแล้วเร็ว เรียบร้อย ชนะแบบใสสะอาดนะครับโดยการแบบผมแทงป้องให้นะเอ๊ะ แทงป้อม นึกว่าจะแพ้แต่ดันชนะ มหากาพย์เกิดใหม่ โอ้ได้เหรียญทองมาครอบครองนะครับก็สำหรับสกอร์นี้ ฆ่า4ตาย6และช่วยเหลืออีก8นะครับ ก็สกอร์เน่ามากครับ <laughs> ย่องวิจารณ์เลย เปิดกล้อง แหมเห็นไหมจะได้มา ผมเคยได้ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นกล่องสีม่วงผมก็งงๆนะเปิดได้มาได้พวกได้ไอ้ ตึกซอสามมันนะผมตกใจเลยอะ แล้วตอนนั้นผมแลก skin ได้เลยอะสุดยอดมาก อ่ะก็จบไปสำหรับตัวที่ชื่อไทเกียวนะครับผม สำหรับไทเกียวเป็นสายแทงที่ค่อนข้างถึกเห็นไหมขนาดป้อมตีเห็นไหม ตอนที่ผมแทงป้อมให้อ่ะ ค่อนข้างแบบ เลือดนี่แบบ มันไม่ได้ลดแบบเหมือน AD เข้าไปอย่างเงี้ยเลือดตืบตืบตืบ 4-5 ทีตายแต่สำหรับตัวนี้เป็นแทงที่ค่อนข้างโอเคแล้ว เป็นตัวที่สร้าง damage ไม่ค่อยได้แต่ว่าสำหรับแทงให้พี่แก สำหรับแทงนี่ยกย่องให้พี่แกเลยว่าแทงจริงๆแทงกว่าตัวไหนๆนะครับ อาจจะแทงกว่าไอ้ใครด้วยก็ได้เพราะว่าใครมันก็ตีอยู่แล้วถึงมันจะสร้างแบบมันโหดไม่เท่าไงเพราะว่ามันต้องสร้าง buff ให้ตัวเองซะอีกแต่สำหรับตัวนี้มันแทงของจริงนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปไหนไม่รู้นะครับว่า ถ้าตีแรงต้องยอมรับในความเปราะบางของมันนะแต่ถ้าแทงอ่ะต้องยอมรับในความแรงความเบาของมันนะว่ามันแรงหรือเบานะมันไม่มีตัวไหนหรอกที่ balance กันแบบเฮ้ยทั้งตีแรงทั้งถึก หมายถึงว่าแบบ ถึกมากๆตีแรงมากๆมันไม่มีหรอกครับในเกมอย่างเงี้ย หายะมันไม่มีแทบจะไม่มีครับ ก็จบไปนะสำหรับตัวนี้ก็ สำหรับ ชายนิรนามหรือ โล่คุณธรรมง้อโล่คุณธรรมของเรานี่เองนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม คงไม่ต้องมาสรุปอะไรมากเป็นตัวที่สร้าง damage ค่อนข้างเบาแต่ว่าจะมีต้องสรุป skill ก่อนสิครับรีบร้อนจบสำหรับ skill หนึ่งจะเป็นการเหมือนตวัดดาบ แล้วแบบมีแสงออร่าแบบคล้ายๆไอ้ คล้ายๆนาน่านะครับ คล้ายๆตัวที่ชื่อว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจำไม่ค่อยได้ ลูกานะครับที่มันปล่อยที่มัน ulti แล้วครั้งสุดท้ายมันปล่อยแสงสีแดงๆออกมานะครับคล้ายๆอย่างนั้นน่ะแต่มันค่อนข้างเบานะครับส่วนมา skill 2เป็นการผลักผู้ต่อสู้และสร้าง damage ตอนตีครั้งสุดท้ายนะครับตวัดขึ้นนะครับ เป็นการดันผู้ต่อสู้ ตัว หลายตัวนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะจับได้กี่ตัวนะครับ ตัวนี้สามารถลากป้อมได้แต่ว่าค่อนข้างยากเพราะว่ามันไม่เหมือนกับยุนเจ้าที่ผลักไปข้างหลังแต่สำหรับตัวนี้มันพุ่งเข้าไปข้างหน้าแบบมันพุ่งเข้าไปข้างหน้าตรงๆเลยมันต้องแบบ มันไม่มีอ้อมหลังอะไรอย่างเงี้ยหรอก สำหรับอันติจะเป็นการดูดพวกต่อสู้รอบข้างมาแล้วก็เหมือนคล้ายๆ กาเลนใน LOL นะครับ LOL LOL นะครับ โอ้ ถ้าใครเคยเล่นกาเลนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วสำหรับอันติตัวนี้นะครับ ก็จบไปสำหรับ คลิปนี้นะครับ พี่แกไทเกี้ยวของเรานั่นเองนะครับ คิดถึงข้าวเกรียบเลยโอ้โหมันคนละเกียบแล้ว ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ของจริงนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ